สวัสดีครับ กลับมากับผมอีกแล้วนะครับ Elendi นะฮะวันนี้ก็จะกลับมาเล่นเกม Amnesia The Dark Descent นะครับ กับ Custom Story อ่า The Attic นั่นเอง ก็จากโดยที่เราเดินตูดสวยฆ่าตายไปนะฮะ แล้วก็กลับมาเกิดใหม่นะฮะ ซึ่งมีคนบอกว่าให้ผมเล่นแบบเอ่อ ปิดไฟเล่นนะฮะ แบบมืดสนิทเลยนะฮะ ซึ่งเราจะลองดูนะครับว่าจะเป็นยังไง หน้าผมอาจจะน่ากลัวนิดนึงนะฮะอย่ากลัวหน้าผมนะ โอเคฮะเราจะไปต่อฮะเรามาสนุกกันดีกว่าฮะว่าจะมีอะไรบ้างนะฮะรู้สึกว่าตูดสวยอยากไปแล้วนะฮะตรงนี้เหมือนเรายังยังไม่ได้เข้าไปนะฮะ อ๋อเป็นห้องใต้บันไดนะที่เราเคยขับผ่านมานั่นเองนะฮะ โอเค ก็ถึงขัดนะฮะ เฮ้ยโอเคเราจะมาดูดีกว่าว่าห้องนี้จะมีตรงนี้มีอะไรอ๋อไม่มีอะไรนะฮะ เปิดเข้าไปไม่ได้นะโอเคโอ้ เราดันได้ฮะ เปิดเข้ามาเปิดดีๆเปิดซะเปิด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  โอ้ ท่อนกระดูกลุงกระโหลกฮะโอ้ตรงนี้มี tinder box ฮะ เยี่ยมโอเคฮะที่นี่ไม่น่าจะมีอะไรน่าสนใจนะ โอเคมันจะปรับ position ไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะ โอเคฮะน่าจะตรงนั่นแหละคิดว่านะเอียงจอนะฮะเนี่ย เราลองปรับแบบนี้ดูฮะ อันไหนวะเนี่ยซ้ายขวาโอเคซ้ายซ้ายซ้ายเออประมาณนี้แหละ ไม่รู้โอเคป่ะเนี่ยโอเคขออภัยด้วยละกันนะถ้าเสียเวลา ประตูเปิดไม่ได้ฮะโอเคเราจะกลับขึ้นไปข้างบนนะซึ่ง โอ้ ผมไม่อยากจะเชื่อนะว่าประตูสวนขึ้นบันไดเป็นด้วยนะฮะโอเคทางนี้ไม่เคยเข้ามานะโอเคเคยเข้ามาแล้ว อ่ารู้สึกว่าเราต้องการเหมือนเราต้องการกุญแจนะฮะ โอเคฮะที่นี่ไม่มีอะไรนะ เราตายตรงนี้นะฮะ เรามาดูดีกว่าว่าจะมีอะไรให้เราบอกพวกกุญแจหรืออะไรเงี้ยผมต้องการมากเลยนะ อ่า อืม มีข้างล่างไปวะเหมือนจะมีอะไรข้างล่างนะฮะ ไม่มี ตาฝาดไปหรือเปล่า อ่าโอเคเรามาดูตรงนี้ในส่วนของตรงนี้บ้าง ก็มีประตูใดประตูหนึ่งที่ผมคิดว่ามันเข้าได้อะ ทำไมตรงนี้มันเข้าไปไม่ได้ ตรงนี้ปีนได้ป่ะ กระโดดปีนขึ้นได้นะฮะผมไต่กำแพงเป็นนะฮะผมเรียนวิชากระโดดภาคกระโดดกำแพงมานะฮะ ซึ่งผมไม่รู้ว่าตอนนี้ผมต้องการผมจะมาทำอะไรกันแน่นี่ผมเป็นเรื่องที่ผมไม่รู้จริงๆนะ เพราะว่าเราก็สำรวจมาทีหนึ่งเนี่ย ความเป็นไปได้ว่าต้องเราต้องกลับไปหาของข้างบนนะฮะ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเจออะไรหรือเปล่า ผมสงสัยตรงนี้ฮะ แต่ว่าเราไม่มีอะไรเลยนะครับ ถุงถั่วก็ไม่ได้มีอะไรนะฮะไม่มีอะไรน่าสนใจสำหรับถุงถั่วนะ <coughs> ชั้นวางของก็ไม่มีอะไรเช่นกันนะ ก็มีแจกันทำไมจ๊ะทำลายไม่ได้ฮะตัวนี้แปลกมากนะ เป็นศัตรูกับผมนะแต่ผมทำลายมันไม่ได้ไอ้นี่ไงทำลายได้ครับตายซะเถอะ อ่า ไม่มั่นใจฮะผมเริ่มไม่ผมเริ่มจะงงนะฮะว่าเออน้ำมันหมดฮะ ผมรู้สึกว่าน้ำมันเติมโบนัสที่ได้มามันก็จะเริ่มหมดไปเรื่อยๆนะฮะ ผมแปลกใจอ่ะคือมันไม่มีอะไรเลยครับผมขอ อืมทำอะไรได้แล้ว อ่าเอ้ยตรงนั้นมีอะไรบ้างโอ้โหกินได้ด้วยโอ้นี่ไงกุญแจฮะ yes เราเจอกุญแจแล้วฮะมันที่เราตาถ่วมตั้งนานนะฮะ โอเคฮะเราจะลงไปข้างล่างนะฮะลงบันไดบนไปครับ โอเคประตูนี้ฮะประตูแรกเราจะเปิดเข้าไปครับชัวร์เลยผมว่าต้องมาประตู เอาใหม่ฮะเพราะว่ามันบอก ประตูนี้เปล่า ไม่ใช่ประตูนี้ฮะ แล้วประตูไหนวะ ไม่ไปข้างล่างนะฮะมีประตูน่าจะมีประตูในประตูประตูใดประตูหนึ่งที่เรายังไม่ได้ตรงนี้ เราไม่เจออะไรเลยนะ โอเคประตูนี้ฮะผมมั่นใจว่าต้องเป็นประตูนี้ ผ่านแล้วนะจ๊ะ ภาพเป็นเบอร์เบอร์สลัวสลัวหรือเปล่าที่ผมไม่แน่ใจนะ โอเคเราผ่านมาข้างนอกเราข้างนอกด้วยความปลอด โอ้ เอ headshot เออ เกลียดมันนะเจอกัน วู้ เสียงอะไรอ่ะ โอ้มีคนเมาตาย <laughs> โอเคมาสำรวจของก่อนละกันนะจะมีอะไรให้เราก็ได้ครับ อ๋อโดดไปไม่ได้ฮะโอเคไม่เป็นไรฮะเราจะมาสำรวจอ่าทางขวานะครับ เหมือนว่าจะมีอะไรหรือเปล่านะฮะ มีสิงโตฮะ โอ้เงียบนะตรงนี้ ตอนแรกผมออกมานึกผมนึกว่าฝนตกนะฮะ ผมเกลียดมันนะ โอเคฮะเราจะมาสำรวจเข้าไปข้างในฮะ รอดตายฮะ โอ้เราเดินทางไกลมากฮะเราเดินกลับไปกลับไปไม่ได้ฮะโอเคฮะเรามาในสิ่งที่ไหนโอ้ที่ทำพิธีกรรมอะไรสักอย่างนะฮะซึ่งมีถังน้ำฮะ ค่อยไปนะไม่ว่าจะสถานที่นี้เท่าไหร่นะ เอ่อ มันจะเป็นที่ทำพิธีกรรมในการต่อเสาเข็มของพระคริสต์นะฮะ โอเคผมเห็นบ้านหลังนู้นแล้ว บอกว่าคนที่ไม่ได้มาตามหลังกูนะ โอเคมีคนวางเก้าอี้ไว้หน้าบ้านนะ ก็บ้านนี้เข้าไปได้ฮะ ไม่ต้องเคาะบ้านนะ เกมนี้ไม่มีธรรมเนียมอะไรทั้งสิ้นนะเดินเข้าไปเปิดประตูเฉยๆนั่นแหละนะครับเราค่อยถามทีหลังนะเปิดก่อนถามทีหลังนะประตูอะ โหดนานมากนะ โอ้ fuck you ตกใจหมดเลย โอเคฮะโอ้ดอกไม้เปลืองน้ำมันนะ ดอกไม้บิชนะทำเราเปลืองน้ำมันนะ เอ๊ะเหมือนบ้านหลังนี้เราเคยจะเข้าเราเหมือนเราจะเข้ามาแล้วนะฮะ อ๋อเป็นบ้านที่เราเคย
สวัสดี Elendi เป็นไงบ้างโอ้ดูลุงสิ ลุงตัวใหญ่ขึ้นตั้งเยอะ
อ่ะลุงลุงไปทำยังไงไปทำอะไรมา
ลุงไม่รู้เหมือนกัน แต่ช่างมันเถอะรีบไป
น้ำมัน ห้องนี้มีคนนั่งเล่นนะ มันจะมีคนนั่งเล่นมากกว่าไม่ใช่คนตายนะแต่เราจะจินตนาการเอานะฮะ เพราะว่าเกมนี้มันเป็นเกมแนว single player นะไม่มีใครอยู่เป็นเพื่อนเราสักคนนะ โอเคฮะโอเคตอน second floor ยังไม่ไปนะ โอ้มีการเต้นดิสโก้แถวนี้ฮะเราจะเข้าไปฮะ เราเข้าไปไม่ได้ฮะ อุ้ย เชื่อตกใจหมดเลย อ๋อไอผีดิสโก้โอ้ห้องบ้าน บ้านกูพังแล้ว ทำอะไรบ้านกูวะเนี่ย โอเคประตูนี้เข้าไปได้ฮะ โอ้โหมีคนนั่งดูเต็มเลยฮะ อ๋อพวกเจ้าฟัง พวกเจ้าฟังข้าดีๆ วันนี้แหละที่ข้าจะ ศพทรยศ โอเคเราไม่อยู่ฮะมันมีศพทรยศอยู่ฮะอาจจะวางแผนทำร้ายเราก็ได้ ฟักตกใจหมด เป็นอันตรายต่อ หัวใจมากฮะ เหมือนเราเป็นวิญญาณเลยนะดูจากภาพผมนะฮะ เหมือนเราเป็นวิญญาณอ่ะสายไปแล้วสายไปสาย ตัวสวยฮะ โอเคฮะเคลียร์ โอเคไม่มีอะไรน่ากลัวถังน้ำอะ กูจะปิด เอาอีกแล้วเหรอ โอเค ไอ้ถังน้ำกลับไป มาหาไหนมึงกลับทางนั้นครับอย่ามายุ่งกับกรู ห้องนี้มันเราเคยจะผ่านมาแล้วนะ ห้องที่ตูดสอยไล่ฆ่าผมนั่นแหละ จำได้ละ แต่ตรงนี้มีมือฮะ ถือไฟให้เหมือนเดิมฮะ ใครมาดับไฟกูเนี่ย โอ้คนเข้าไปตายในนี้ฮะ <laughs> โอ้สวัสดีที่รัก ผมไม่เก็ตมึง ไปไกลครับอย่ามายุ่งกับกูอะ แกไปทางนี้ต่อ <laughs> หืม อันนี้มันโดดลงไปได้นะ โดดไม่ได้นะ เกมนี้กำลังจะฆ่าเราตายฮะ เพราะมึงใช้กระถางต้นไม้จะประหารชีวิตมึงในการโยนละมึงออกจากตึก ไม่มีเสียงตอบรับจากเล่มใหม่เดี๋ยวนะเล่ม โอเคฮะเหมือนผีจะแบกสังขารออกมาจากตู้นะ บ้านเราพังหมดเลยนะผมไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมนะโอเคมีคนนอนตายตรงนี้ฮะ คนนอนเล่นตรงนี้ฮะ ตู้เสื้อผ้านี้ก็ไม่มีใครใช้ฮะ โอเคไปทางนี้ฮะ อีสัตว์ เป็นสิบนาทีที่ทรมานมากเลย ห้องล็อกฮะ ห้องใต้หลังคาจะไปห้องใต้หลังคาโอ้ประตูสีทองฮะโอ้โห ฮัลโหล โอ้โอ้ ฮัลโหล ไอ้กูออกไป หายแล้ว โอ้ เฮ้ยมันมีของกันมาอยู่มันจะเข้ามาได้ไง อ้าว มันก็เป็นแค่เพียงภาพลวงหลอกตา สร้างขึ้นมา นั้นตายใจ เป็นสิ่งเป็นการอัดวิดีโอวันนี้เป็นวันการอัดวิดีโอที่ผมรู้สึก กลัวจริง <laughs> เล่นเกมที่มืดรู้สึกจะไม่ไหวนะเนี่ย เพราะมันมืดจริงนะ ดูจากข้างหลังน่าจะรู้นะว่ามืดมาก ผมก็จะเข้าสำรวจที่ห้องนะฮะห้องนี้รู้สึกว่าจะเป็นยายสไปเดอร์แมนเกาะเต็มห้อง <laughs> โอเคฮะเราจะมา <coughs> สำรวจกันดีๆนะจ๊ะ หมวกเร็ว ไม่พูดอะไรจริงอ่ะ โอเคไม่พูดก็พูดไม่พูดก็ไม่พูดมันก็ไปด้วยกันยังไง ไปด้วยกันดีกว่า มึงตอบอะไรนอกจากคำว่าไม่อ่าสมน้ำหน้า ฮ่า โอเคเราจะไปด้วยกัน กูให้โอกาสมึงในการแก้ตัวเข้าใจไหม ลุงกะโหลก
อะไร Elendi
ตัดสิน ตัดสินกับไอ้หมวกนี้ซิทำไงกับมันดี
อืมลุงมีความเห็นว่า ประหารชีวิตมัน
ได้เลยลุง
ดีมาก Elendi เราเป็นกองพันลุงกะโหลก
เราอยู่กันเป็นกะโหลกเป็นกองเลยนะฮะรู้สึกว่าจะไม่น่ากลัวเลยนะมีมีของโครงกระดูกอีกนะโอเคนะจะกลับไปที่เดิมนะที่เราเคยมานะ อ่า ตอนนี้ ผมหวังว่าจะไม่มีอะไรตามมา มีมีรอยเหมือนเดิมนะ ฮัลโหล ตัวสวยที่รัก โอ้โหคุณนะ ทางนี้ ตรงนี้ห้องอาหารนะฮะไอ้ศพทรยศมึงยังมาแดกข้าวอยู่ละสา ไปให้พ้นกูครับ เดี๋ยวไปใกล้จุดสวยนะฮะเราพ้นจุดสวยมานะเราจะวิ่งขึ้นทางนี้ด้วยความเร็วสูงนะ เขียนว่าอะไร โอ้เทียนจุด จุดไม่ครบฮะเราจุดให้แล้วกันพิธีกรรมจะได้สมบูรณ์นะ โอเคฮะสมบูรณ์แล้วฮะ ก็เป็นข้างบนนะ ซึ่งตอนนี้ผมกำลังงงมากเลยว่าเรากำลังมากลับมาทำอะไรผมไม่ได้อ่านเนื้อเรื่องโอ้ได้มีดมาด้วยฮะ God damn it My servant has just warned me that my son has not been captured and brought into safety. I don't wish for him to be around any longer, but the most recent news my servant has told me the highly bothering me. Derek is attempting to get me to get to me พยายามที่จะมาหา แล้วก็มาหยุดกู ลูกของกูเอง But if the Rick dare dare หรือบางอาจนะฮะ come in here to approach me มาเจอหรือมาเขาเรียกมาเจอกันนะฮะ I will have no choice but to kill him กูคงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากฆ่าทิ้ง นะฮะ I cringe at the thought of needing to kill my son รู้สึกว่ามีความรู้สึกกูอยากฆ่าลูกตัวเองนะ But if it must มันต้องเป็น so be it. My research is too far along for be just abandoned for his sake his sake so the risk ก็คือบอกว่าเนี่ยการเขาเรียกว่าการเอ่อ research เนี่ยหรือว่าการวิจัยเนี่ยทำมานานแล้วนะฮะที่จะมาล้มอะไรง่ายๆอย่างนี้คงมันคงไม่หรอกนะ นะครับ so the risk if they are reading this note do not enter this attic ห้ามมาห้องใต้หลังคาเด็ดขาด หรือว่ากูจะฆ่ามึง กูจำเป็นต้องต้องฆ่ามึงที กูขอโทษนะลูก ให้อภัยกูด้วย ไม่แคร์อ่ะเดี๋ยวเดินเข้าไปเหมือนเดิมนะ อะไรอ่ะใครจะฆ่ากูได้ โลกนี้ไม่มีใครฆ่ากูได้ เข้าใจปะ มึงนั่งเนี่ยแหละ มึงอะตาย กูมีมีด มึงมีอะไร ฮะ มึงมีอะไร ฮะ ฮะพ่อเหรอมึงพ่อกูเหรอ ไม่แคร์ จมมีดแทงมึง อ๋อ โอ้ โลกแห่งสีเขียวฮะ แล้วกูมาทำอะไรเฮ้ย รอก่อน มานี่ กูจะมีแทงมึง เดี๋ยวแทงที่ ดากเดี๋ยวแทงที่หลังมึง แทงเข้าไป ชอมลงมา แทงเข้าไปที่ตูด ตัดไข่ทิ้ง โยนให้เป็ดกิน อะไรขึ้นอ่ะ จบแล้วเหรอ จบแล้วเนี่ยเปิดน้ำมันกูครับเปิดน้ำมันกูครับ จบแล้วเหรอเนี่ย ผมรู้เหมือนกันนะว่ามันจบหรือยังเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตกินน้ำหน่อยละกันนะดูฉากไปฮะ หาน้ำไม่เจอฮะ กลัวน้ำไว้ไหนวะเนี่ย ยังยังไม่อยากกินนะ อย่าพึ่งเลยฮะอย่าพึ่งกินเลยฮะเดี๋ยวมันจะพรวดออกมา ก็คือสุดท้ายคือเราฆ่าพ่อตัวเองจริงนะด้วยด้วยความที่ว่าไม่อยากให้พ่อเนี่ย เขาเรียกว่าทำการวิจัยอันนี้ต่อไปนะเพราะว่ามัน คนอื่นเนี่ย หลายคนแล้วที่ตายเนี่ยเพราะว่าการทดลองนี้นั่นเองนะ แล้วก็ฆ่าพ่อตัวเองอ่ะนั่นคือทางสุดท้ายฮะในสุดท้ายเราทำครับ ก็มานั้นฮะ อ่า โอเคก็ดูเครดิตไปแล้วกันนะฮะ โอเคครับ ถ้าชอบไงก็กดไลค์ละกัน หรือว่าถ้ามีอะไรก็ subscribe ได้เลยนะฮะ หรือว่า หรือว่าถ้ามีอะไรก็ Comment ที่ด้านล่างเลยนะครับ ก็ติดตามกันนะครับ ใน Amnesia Custom Story ถัดไป มีคนบอก request บอกให้เล่น Penumbra นั่นเองนะ ซึ่งก็ไม่ได้ซื้อแต่ว่าถ้าอยากให้เล่นจริงๆก็ อ่า request มาแล้วกัน เพราะก็จะซื้อฮะ เพราะว่าผมเป็นคนเล่นของแท้อยู่แล้วนะฮะ ก็โอเคครับ เจอเจอกันวิดีโอถัดไปครับสำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับผม